เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์เย็ดแค่นะครับใน SCUM นะครับผมนะใน single player นะครับวันนี้จะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะแต่เป็นเรื่องของ how to เห็ดครับผมเออเห็ดที่อยู่ในป่าต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะมาจำแนกแล้วก็แยกเห็ดแต่ละประเภทให้ดูนะครับจริงๆมันไม่ได้มีเยอะเลยมันมีแค่สองประเภทนะครับผมจะแยกเป็นประเภทหลักๆเลยก็คือนะครับเห็ดที่มีพิษกับเห็ดที่ไม่มีพิษนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผมนะครับผมนะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์จะเป็นการดีมากนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมนะในข้างหน้าของผมเนี่ยตอนนี้นะมีเห็ดอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยสาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบห้าชนิดครับคุณผู้ชมนะเห็ดสิบห้าชนิดผมจะเรียกเห็ดสิบห้าอย่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยในตรงส่วนของทางหน้าตาของเห็ดแต่ละอย่างนะครับมันเป็นยังไงกันบ้างนี่นะครับพอจะมีคนคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมนะครับเดี๋ยวผมขอเปิด ยู ไอ นะครับให้เห็นรูปมือนะครับผมแล้วชี้ไปนะครับนี่นะครับดูทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือของผู้ชมนะครับจะเป็นเห็ดที่ผมจำแนกได้ว่าเป็นเห็ดที่ไม่มีพิษครับส่วนทางด้านขวามือนี้นะครับผมจะจำแนกไปเลยนะครับว่ามันเป็นเห็ดที่มีพิษนะครับผมเออนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมยังไม่ค่อยแน่ใจมากนะครับแต่ว่าจากที่ได้ทดลองทดสอบเล่นมานะครับคือตอนนี้พิษยังไม่มีผลนะครับในเกม SCUM นี้นะครับเท่าที่ผมได้ลองกินเห็ดที่มันมีพิษทางฝั่งนี้นะครับผมยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับกินน้ำเยอะๆยังท้องเสียแต่ว่ากินเห็ดค่อยๆกินค่อยๆกินไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเห็ดทางด้านของส่วนของเห็ดไม่มีพิษกันก่อนเลยดีกว่านะครับเห็ดไม่มีพิษจะมีอยู่ด้วยกันที่ผมแยกได้ตอนนี้คือเจ็ดอย่างนะครับผมเจ็ดอย่างนะครับประกอบด้วยตัวนี้นะครับผมนะนี่คุณผู้ชมดูนะครับ ตัวนี้เคยเห็นกันบ่อยๆใช่ไหมในป่าแถวเขตป่าเขียวๆนะครับผมเขียวจัดๆนะครับผมจะมีเห็ดแบบนี้อยู่ อันนี้นะครับผมคือเป็นเห็ดที่เราสามารถกินได้นะครับเดี๋ยวมาดูในตรงส่วนของค่าสารอาหารของเขาก่อนเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับมันชื่อว่า Agaricus augusta อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมนะอ่านผิดขออภัยนะครับเรามาดูกด control ค้างครับที่เห็ดนะครับเวลาเก็บเห็ดบางคนไม่รู้นะครับผมหยิบเห็ดนะครับหยิบเห็ดขึ้นมาให้มันกด eat นะครับตอนนี้คือผมจะไม่สามารถทำให้ดูได้นะครับก็เอาง่ายๆคือผมจำลองแล้วกันว่าตรงนี้เห็ดมันอยู่ที่พื้นใช่ไหมเรากด F ขึ้นมานะครับมันจะขึ้นเป็นรูปกลมๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับทีนี้เราก็กด อี เอส ซี ไปทีหนึ่งนะครับแต่แต่มันจะเป็นการยกเลิกการกินนะครับเห็ดนะครับที่เรากด อี เอส ซี ไปนะครับมันจะมาอยู่ที่มือตรงนี้นะครับผมนะเราก็หยิบลากเข้าไปในกระเป๋าอย่างนี้นะครับผมเราก็จะได้เห็ดมานะครับพอได้เห็ดมาเสร็จตรงนี้นะครับคุณผู้ชมดูนะครับเราก็กด control ค้างครับผมเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นค่าสารอาหารต่างๆของเห็ดนะครับตรงส่วนนี้ผมจะไม่อธิบายลึกนะครับผมจะไม่อธิบายลึกนะครับ บางคนเดินหาน้ำไม่เจอนะครับเดินหาน้ำไม่เจอคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับน้ำที่เห็ดอันนี้ให้คือเจ็ดสิบสาม มิลลิลิตร คือเจ็ดสิบสามมิลลิลิตรเพราะฉะนั้นน้ำร่างกายของเราจริงๆต้องการเท่าไหร่ชี้ไปดูครับผม หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง มิลลิลิตรถึงจะเต็มสีเขียวๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันให้น้ำมาเจ็ดสิบสามมิลลิลิตรเนี่ยถามว่าพอไหมไม่พอครับผมไม่พอหรอกครับแต่ถ้าใครที่อยู่ไกลจากแหล่งน้ำยังไม่สามารถหาน้ำกินได้นะครับผมแนะนำให้กินเห็ดไปก่อนนะครับแต่ต้องจำด้วยนะครับว่าเห็ดไหนมีพิษและไม่มีพิษโอเคอันนี้ไม่มีพิษนะครับแต่ว่าดูมาดูของทางด้านของส่วนสารอาหารนะครับสารอาหารมันน้อยมากนะครับคาร์โบไฮเดรต กรัมเดียวโปรตีน หนึ่งจุดห้า กรัมนะครับผมแล้วก็สารอาหารพวกวิตามินกับแร่ธาตุเนี่ยน้อยเหลือเกินนะครับผมเลยจะข้ามเห็ดนี้ไปนะครับแต่เราสามารถกินเพื่อประทังชีวิตได้แต่แคลอรี่แม่งน้อยมากเลยยี่สิบแคลอ่ะเข้าใจปะคือแบบเดินนิดเดียวก็หมดแล้วอะ สองสามเก้าก็หมดละยี่สิบแคลต่อมาเป็นเห็ดอันนี้นะครับผมนะอ่าเป็นอาคาลิคัสเหมือนกันนะครับนะแคมเปอร์ติสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับผมหยิบขึ้นมาดูครับบ้าบ นี่ครับผมคือใกล้ๆเลยใกล้ๆเคียงกันเลยแถมจะแย่กว่าเมื่อกี้ดูเหมือนแคลจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะข้ามไปนะครับผมแต่อันนี้ไม่มีพิษนะครับคุณผู้ชมต้องไปจดไปจำชื่อเองนะครับผมขี้เกียจทำรูปให้นะครับผมนะแต่ก็ดูไว้คร่าวๆได้นะครับผมนะสามารถจำได้ ส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนที่ผมเรียกว่าเห็ดเทพนะครับนี่คือเห็ดเทพนะครับนี่คือหน้าตาเห็ดเทพเดี๋ยวผมจะเอานี้ไปทางนี้แล้วผมจะเอานี้ไปทางนี้ผมจะเรียกเห็ดสองเห็ดนี้ว่าเห็ดเทพกับเห็ดรองเทพนะครับคุณผู้ชมนะให้ดูไกลๆนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับดูใกล้ๆจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเป็นยังไงอ่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้คล้ายๆเห็ดหอมทำไมผมถึงเรียกมันว่าเห็ดเทพแคลอรี่มันห้าสิบหกก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากน้ำแปดสิบไม่ได้เยอะนะครับผมโปรตีนสิบหกอ่าคาร์โบไฮเดรต สองจุดห้า ไม่เยอะนะครับแต่วิตามิน บี สี่ บี ห้า นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี เก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับที่ผมจะเรียกมันเป็นเห็ดเทพนะครับจริงๆที่ผมเรียกมันเป็นเห็ดเทพเพราะว่ามันเป็นเห็ดที่เวลา ผมสังเกตว่าเวลาผมจะหาผมจะหานะเออผมจะหาเห็ดอันนี้แม่งไม่เจอนะครับแต่เวลาเราไม่หามักจะเจอเราจะมองเห็นได้ง่ายก็ต่อเมื่อเราอยู่บนรถนะครับเราอยู่บนรถเราจะมองเห็นเห็ดเทพได้ง่ายนะครับผมนะแต่ก็ต้องเสียเวลาลงไปเก็บแต่เวลาเราวิ่งหาเนี่ยบางทีเราต้องการจะกินนะครับผมแม่งไม่เคยมานะผมเลยเรียกมันว่าเห็ดเทพนะครับแล้วมันชอบขึ้นอยู่ตามริมถนน <laughs> เข้าใจใช่ไหมเห็ดแม่งเป็นเห็ดที่ชอบขึ้นอยู่ตามริมถนนเป็นเห็ดที่เอาใจยากอ่ะผมเลยเรียกมันว่าเห็ดเทพแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เทพที่สารอาหารอะไรนะครับผมข้ามไปเลยนะครับเห็ดนี้กินได้นะครับไม่มีพิษนะครับต่อมาเป็นเห็ดรองเทพนี่ครับผมมันน่าจะเป็นแบบอ่าเชื้อราอะไรสักอย่างอ่ะไฮโคไลโคเปอร์ดอนอะไรสักอย่างเป็นเป็นเชื้อราอะไรสักอย่างนะมันเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นเห็ดรองเทพที่ผมให้มันเป็นเห็ดรองเทพคือน้ำมันเห็นไหมมันไม่ได้ให้เยอะเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร แต่ก็พอที่จะขึ้นได้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าน้ำบั๊กหรือเปล่าแต่เวลาผมกินเห็ดเนี่ยเก็บมาได้ก้อนหนึ่งกินจนหมดอ่ะน้ำแทบจะเต็มสีเขียวผมไม่เข้าใจเหมือนกันและแคลอรี่ให้มาถึงเก้าสิบสี่แคลนะครับส่วนของโซเดียมไม่ได้เยอะเลยห้ามิลลิกรัมนะห้ามิลลิกรัมคาร์โบไฮเดรตโปรตีนเยอะมากสิบแปดกรัมสิบหกกรัมนะครับใกล้เคียงกับเนื้อเลยนะครับผมใกล้เคียงกับเนื้อมนุษย์ชิ้นเดียวเลยนะครับผมนะโปรตีนเนื้อมนุษย์ชิ้นเดียวประมาณสิบเก้ากรัมนะครับผม อ่าคาร์โบไฮเดรตเนื้อมนุษย์นี่จำไม่ได้อ่าว่ามีหรือเปล่านะครับน่าจะไม่มีเนี่ยมีก็มีนิดเดียวเนี่ยแหละครับแล้วก็วิตามินนู่นนี่นั่นก็พอมีอยู่นะครับพอๆกับเห็ดเทพนะครับไอตัวนี้กินดีมากครับผมกินดีมากอาจจะเปลืองพื้นที่หน่อยสี่ช่องนะครับผมแต่มันเป็นสิบ stack ครับผมนะเดินกินไปเรื่อยๆครับเวลาเราใช้ชีวิตอยู่กลางป่านะครับผมเก็บเห็ดนี้ไว้นะครับคาบกระเป๋านะครับผมจะดีมากนะครับต่อมาเป็นเห็ดที่ผมไม่รู้คนอื่นสนใจหรือเปล่านะตัวนี้นะครับผมไม่มีพิษเหมือนกันนะครับนี่นะครับดูนะครับไม่มีพิษเหมือนกันนะครับแต่อ่ามันให้น้ำเยอะก็จริงครับแต่ว่าสารอาหารอื่นๆน้อยมากผมเลยแทบบอกว่าจะมองข้ามมันก็เป็นไปได้นะครับต่อมาเป็นเห็ดตัวนี้นะครับเนี่ยครับผมโปซิล่าอะไรสักอย่างนี่นะครับเนี่ยเก็บขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีพิษนะครับผมต้องบอกเลยว่าข้อมูลทุกอย่างนะครับผมเอามาจากอ่าตัว SCUM Food Database นะครับกับตัว Gamepedia นะครับสองอย่างมาประกอบกันแล้วเขาบอกมาว่าเหมือนกันนะครับผมนะคือมันไม่มีพิษเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไม่มีพิษครับผมแต่สารอาหารแม่งน้อยมากนะครับแล้วก็แคลอรี่ก็น้อยอะไรก็น้อยผมก็จะข้ามไปแต่ก็กินได้ครับผมถ้าเจอกลางทางนะครับต่อมาเป็นเห็ดที่ผมแนะนำเลยคือเห็ดนี้ครับผมนะเนี่ยผมก็อ่านชื่อมันไม่ค่อยจะแบบมันยังไงไม่รู้อะผมจะเรียกว่าเห็ดเหลืองแล้วกันเออคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับน้ำเก้าสิบสอง มิลลิลิตร เยอะมากครับผมนะแล้วก็แคลอรี่สามสิบหกไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับคาร์โบคาร์โบไฮเดรต เจ็ดจุดสอง โปรตีน หนึ่งจุดห้า ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่จะมาให้ดูตรงนี้วิตามินดี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิตามินดีหายากมากนะครับส่วนมากเรากินทุกๆอย่างแล้วแม่งก็จะขาดวิตามินดีเพราะฉะนั้นใครอยากที่แบบบ้าบ้า status นะครับผมอยากให้เขียวทุกอย่างก็มาหาเห็ดนี้ในป่ากินได้มันจะเพิ่มวิตามินดีเยอะดีนะครับผมอ่ะโอเคนอกนั้นก็ข้ามกันไปครับมาดูในตรงส่วนของทางด้านเห็ดที่กินไม่ได้กันบ้างเห็ดที่กินไม่ได้ในที่นี้คือถ้าสักวันหนึ่งมันอัพ patch หรือมีเราเกิดกินไปแล้วมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นติดพงติดพิษนะครับให้ดูไว้เลยว่าเห็ดพวกนี้แหละครับที่มีพิษนะครับมาดูหน้าตาของ เห็ดที่มีพิษแน่ๆนอนๆกันก่อนที่มีอยู่ในอ่า SCUM Database แล้วก็ตัว Gamepedia ตอนนี้นะครับคือเห็ดตัวนี้ครับชื่อมัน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 จะเป็นเห็ดตระกูลเหมือนผมว่ามันจะตระกูลคล้ายๆตัวเนี้ยเนี่ยไอเห็ดแดงเนี่ยครับยึกยือเนี่ยมันเวลาเรามองที่พื้นอ่ะมันจะสังเกตยากมากครับผมมันจะสังเกตยากมากนะครับเดี๋ยวผมขอปรับเวลาให้มันสว่างกว่านี้ก่อนนะครับโอเคคุณผู้ชมนะโอ้โหบางคนบอกโอ้โหทำไมไม่ปรับตั้งนานแล้วนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับเพิ่งคิดได้นะครับผมนี่นะครับมันจะหน้าตาคล้ายๆกับเห็ดตัวนี้นะครับอยู่ในป่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นแบบตระกูลใกล้ๆเคียงกันว่าเพราะหน้าตามันเหมือนกันนะครับหรืออาจจะแค่หน้าตาเหมือนกันเฉยๆช่างมันเถอะครับเนี่ยเห็นนะดูดิมันมันรูปมันเหมือนกันเลยมันต่างกันแค่สีนะครับนี่คือเห็ดที่มีพิษนะครับผมมีพิษนะครับนะข้อมูลอื่นๆมันคล้ายกับเห็ดตัวไม่มีพิษเลยครับคุณผู้ชมมาดูทางฝั่งนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนกันหมดเลยผมถึงบอกว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้เพียงแต่ว่ามันคนละชื่อครับชื่อมันไม่มีแบบแซ่นามสกุลอะไรคล้ายๆกันนะแต่มันเหมือนกันต่างกันตรงที่เห็ดแดงนะครับผมนะใน Database มันมีพิษนะครับผมถ้าเกิดมีการปรับในตรงส่วนของด้านด้านแพทหรือว่าเกิดการติดพิษอะไรเกิดขึ้นมาให้จำไว้ว่าห้ามกินนะครับผมห้ามกินนะผมจะโยนกลับไปที่เดิมนะครับและต่อมานะครับนี่ครับเห็ดที่มีพิษหน้าตาแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมก็จะอ่าไม่ขอลงลึกอะไรมากสำหรับเห็ดมีพิษนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับกินเข้าไปผมเลือกที่จะไม่กินดีกว่าแล้วก็จะมีเห็ดตรงสองส่วนของสองเห็ดนี้ครับมันคล้ายๆเห็ดหลินจือนะครับผมนะหรือว่าเห็ดอะไรสักอย่างแข็งๆที่มันขึ้นตามขอนไม้นะครับผมนะก็มันยังไม่มีข้อมูลครับในตรงส่วนของทางด้านเห็ดสองอันนี้นะครับนอกนั้นมีข้อมูลหมดนะครับว่ามีพิษนะครับผมนะว่ามีพิษนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเห็ดขึ้นมานะครับตอนหลังก่อนนะหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเห็ดขึ้นมานะแล้วก็เอามาเรียงให้คุณผู้ชมถ่ายไว้เองนะครับผมว่าอันไหนมีพิษบ้างไม่มีพิษบ้างนะครับแต่ตอนนี้คือให้ดูหน้าตารวมๆคร่าวๆก่อนนะครับคลิปนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องของเห็ดเรื่องของเห็ดอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับผมอาจจะดูไร้สาระนะครับแต่สำหรับคนที่เล่น พี วี อี นะครับผมคนที่เล่นสาย Survival บางคนก็จำเป็นนะครับผมนะแล้วบางคนก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปค้นหาข้อมูลนะครับก็สามารถเข้ามาดูเรื่องของเห็ดของผมได้นะครับผมโอเคครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการลากเห็ดทั้งหมดนะครับลากเห็ดทั้งหมดนะครับแยกกันนะครับระหว่างเห็ดที่มีพิษกับไม่มีพิษนะครับขึ้นมาไว้บนกระเป๋านะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมถ่ายเอาเองนะครับนะว่าระหว่างเห็ดไม่มีพิษกับเห็ดมีพิษมันมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับโอเคครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมลากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเห็ดที่ ไม่มีพิษนะครับเห็ดที่ไม่มีพิษนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็แคปหน้าจอกันเอาเองแล้วก็เขียน mark อะไรไว้ก็ได้นะครับว่าเห็ดไม่มีพิษนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้อีกทีหนึ่งก็ได้อะในคลิปนะครับผมว่าอันนี้คือเห็ดไม่มีพิษนะครับคุณผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวเราผ่านไปดูในตรงส่วนของด้านเห็ดมีพิษกันบ้างนะครับโอเคครับคุณผู้ชมนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่กระเป๋าแล้วนะครับผมนะตอนนี้ที่ผมแสดงโชว์ให้ดูอยู่นะครับคือเห็ดที่มีพิษนะครับไม่ควรกินนะครับไม่ควรกินย้ำนะครับให้ฝึกไว้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเล่น SCUM สายยาวๆนะครับ SCUM สาย พี วี อี SCUM สาย Survival ทั้งหลายนะครับให้จำไว้เด็ดขาดเลยนะครับตรงนี้นะมันน่าจะใช้ไปได้ยาวๆเลยนะครับให้จำไว้ยาวๆเลยนะครับว่าตรงนี้เป็นเห็ดที่มีพิษนะครับผมนะไม่ว่ามันจะมีสารอาหารเยอะแค่ไหนนะครับเราจะไม่กินนะครับเราจะฝึกไม่กินมันนะครับผมแล้วข้ามไปกินเห็ดที่ไม่มีพิษนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชมนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องเห็ดเห็ดนะครับผมนะที่อยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมทุกคนฟังนะครับผมนะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาไม่มีเวลาที่เข้าไปดูเว็บอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่ามาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้นะครับผู้ติดตามใกล้จะถึงห้าร้อยคนแล้วนะครับผมนะอยากให้ไปถึงพันคนเร็วๆนะครับสำหรับวันนี้ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของผมด้วยนะครับอยู่ฟ้าฟันแปดแปดนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ